แต้มอะไรล่ะแต้มอะไร ฮะจอนแต้มอะไร
ท่านมาท่านมันไปไกลหมดอยู่ตรงนั้นทั้งนี้
แต้มอะไร
สองสี่
นะครับมาเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมหลังเท้าข้ามหลังเท้านะครับ ฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าจอนโดฮาคู่กับแท็กซี่พระรามสามนะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าเหลือเฟือตะกร้อปีศาจคู่กับทหารนะครับ เสิร์ฟหลังเท้าข้ามหลังเท้านะครับ จอนยกเข้าไปแท็กซี่ว่าไงปักเขาให้โอ้โห เตะใส่เน็ตนะครับโอ้โหไล่ขึ้นมาแล้วสามต่อสี่ สามต่อสี่แท็กซี่เปิด เอาจอดเข้ามาแท็กซี่ว่าไงปักเขาให้โอ้โห สี่ต่อสามนะครับจอนดูฮาเสิร์ฟไปทหารเปิดยกเองแก้ไขมาก่อนแท็กซี่เปิดหลังเท้า เปิดแท็กซี่ปักเขาให้โอ้โหแย่งกันแล้วทางนู้นเอาแล้วโอ้โห นี่นะครับเจ้าจอนดูฮาน้ำหนักตอนนี้ก็ประมาณแปดสิบห้า
สองสามสามสามไอ้ต่อถอยต่อสามสองสองสองร้อย
ห้าต่อสามนะครับเอาเสือไปทหารเปิด เอายกขึ้นมาทหารว่าไงปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับเราอยู่ที่สนามสวนสาธารณสาทรนะครับ เป็นตะกร้อหลังเท้าข้ามปีระหว่างเจ้าแท็กซี่พระรามสามกับทหารสาทรครับ เจ้าเหลือเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด จอนดูฮายกเข้าไปที่เตะโดนเข่าเหลือเฟือโอ้โหเหลือเฟืองงแล้วครับเขาให้หลังเท้าเอาเข่ารับ รับได้เฉพาะหลังเท้าเท่านั้นนะครับ ห้าต่อสามเอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นมาปักเขาให้โอ้โห นี่นะครับความมันที่สนามสวนสาธารณสาทรนะครับ ย่านฝั่งธนบุรีนะครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับ ขออวยพรให้เพื่อนสมาชิก มีความสุขนะครับเดี๋ยวสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับ เอาแล้วครับสี่ห้าแล้วครับตอนนี้ไล่มาอีกหนึ่งแต้ม เอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด เอายกขึ้นไปว่าไง โอ้โห เจ้าเหลือเฟือเอาหัวอีกแล้ว เอาแล้วแท็กซี่เปิดข้ามหัวไปเหลือเฟือเปิดหัว เจ้าเหลือหลงเหลี่ยมสองครั้งนะครับเปิดหัวกับเปิดเข่า เอาเปิดหลังเท้าเอายกเข้ามาเรียบร้อย เจ้าจอนขึ้นนำไปเจ็ดต่อสี่ หกต่อสี่ เอาแถมไปก่อนหนึ่งแต้มหกสี่นะครับ เปิด เอายกทหารปักเขาให้เรียบร้อย ทักทายทั้งยี่สิบสามท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาผู้สร้างนะครับ เอาเหลือเสิร์ฟมาจอนเปิดเอายกขึ้นไปแท็กซี่ปักเขาให้โอ้โห ทักทายคุณแปดคชลินนะครับ หกต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟไป เอาเปิด เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย สี่ต่อหกนะครับเอาแท็กซี่เปิด เอาจอนยกขึ้นไปแท็กซี่ปักเขาให้โอ้โหเตะใส่เน็ตนะครับ เอาแล้วแต้มไล่มาเป็นห้าต่อหก เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก ยกไปเข้าก็เตะไม่ได้แล้วครับเจ้า ทหารนะครับ เสิร์ฟไปเตะยาวอีนะ เสิร์ฟขึ้นอยู่เสียที่ไทยก็เป็นดี เออจังสั้นแหละโอ้ย เจ็ดต่อห้านะครับ นี่แหละลูกอยากเห็นนะครับ เออแปดต่อห้าแม่เสิร์ฟได้ใจแอดมินเหลือเกิน แปดต่อห้าเนี่ยเสิร์ฟแบบนี้แหละเสิร์ฟยาวๆ พี่พี่พี่เสิร์ฟไปพี่ ไม่ใช่จอน เสิร์ฟทั้งหน้าใจพี่ล่ะ เอาแปดต่อห้าแล้วครับ ห้าต่อแปดนะครับเอาทักทายคุณบุญทวีที่เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดไม่ทันแล้วเข้าไปไม่ทันแท็กซี่โดนเจ้าเหลือเฟือหยอดโอ้โห หกต่อแปด เอา เปิด เอายก เอาแล้ว แวนเจ้าแปดโคชลินบอกจอนครับอ้าวใช่จอนโดฮานะครับอดีตแล้วก็เหรียญทองเอเชียนเกมที่โดฮาเกมนะครับ แปดต่อหก นี่ละเสิร์ฟยาวๆแบบนี้นะครับ เอายกเข้ามา ปักเขาให้โอ้โห อ่านะครับทักทายแปดโคชลินนะครับได้เป็นแฟนตัวยงของเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ มันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับจากทางเพจนะครับ ทักทายคุณ คุณ อามิตรนะครับอามิตรสนธิรักษ์นะครับเอาแล้ว เก้าแล้วครับเก้าต่อห้า เก้าต่อหกนะครับ เอาเปิดเอา เอายกเข้ามาเอายกล้นเปิด ยก ลูกโดเปิดให้เขาเตะยกไหน หกต่อเก้าแล้วครับเอาทหารเสิร์ฟมา เก้าต่อหกนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายก คุณอามิตรสนธิรักษ์นะครับมาทักทายนะครับ เอาเสือมาแท็กซี่เปิด เอายก เจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกทหารปักเขาให้โอ้โหทักทายริมลนดอนเมืองนะครับทักทายเจ้าชีโร่แล้วทักทายเจ้าเจี๊ยบแท็กซี่นะครับ ทักทายคุณ จิรายุทธอีกรอบหนึ่งนะครับจิราวุฒินะครับ ยกเข้าไปแท็กซี่ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ทหารหุ่นดีเหลือเฟือหุ่นดีแท็กซี่หุ่นดียกเว้นจอนโดฮานะครับ จอนโดฮาอ้วนกว่าเพื่อนนะครับลงพุงนะครับ หุ่นดีทุกคนคุณศักดิ์บอกแล้วครับเอาเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกทหารเตะปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ทักทายทั้งยี่สิบเจ็ดท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับเราอยู่กันที่สวนสาธารณะสาทรย่านฝั่งธนนะครับ สนับสนุนการไลฟ์สดโดยเดชนาผู้สร้างครับป๋าพงนะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นไปแท็กซี่ปักเขาให้เอาเตะแป๊กนะครับแต่ลงอุ้ย เอาเสือไปดี เอายกทหารว่าไงปักเขาให้โอ้โห เจ็ดต่อเก้านะครับเอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด เจ้าจอนยกเข้าไปแท็กซี่ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ทักทายทั้งสามสิบท่านนะครับ อย่าลืมนะครับใครต้องการวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างต่อเติมบ้าน ต่อเติมที่พักอาศัยนะครับต้องการฝ้ากระจกสีอลูมิเนียมทุกชนิดนะครับติดต่อเดชนาคู่สร้างนะครับ อยู่ย่านประชาอุทิศทุ่งคุพระประแดงนะครับ ราชบูรณะ ยาวทิศจอมทองนะครับต้องการวัสดุติดต่อเดชนาคู่สร้างได้นะครับ จอนเสิร์ฟไปเจ้าเหลือเปิดเจ้าเหลือยกขึ้นมาเอายกไม่เข้า เจ็ดต่อเก้านะครับ เอาเสิร์ฟมาแต่จอนเปิด เอายกเข้าไปแท็กซี่ปักเขาให้โอ้โห เอา ทักทายฝรั่งหัวแดงพุทธบูชานะครับหรือน้องเนตรพุทธบูชา เห็นหัวแดงๆแวบๆอยู่ เก้าต่อเจ็ด เอาปากเขาให้เอายกเองเตะเองนะครับตอนนี้ เอาแล้วยกไม่เข้าเตะไม่ได้ ฝั่งนี้สิบละ เกมสิบสอง สิบต่อเจ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายก ยก เอาโดนเกี่ยวแท็กซี่เอายก ตักเข้าให้โอ้โห เอาแล้วครับยกเข้าใหม่เจ้าจอนอยู่ที่แท็กซี่ปักเข้าให้โอ้โห มาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดเอาเติมไปทหารเปิด เหลือเฟือยกเข้าไปทหารปักเข้าให้โอ้โห เจ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด เอาจอนยกเข้าไปโอ้โหยกไม่เข้าแท็กซี่แก้ไขไม่ เอาแล้ว แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดเจ้าจอนยกเข้าไปแท็กซี่ปักเข้าให้โอ้โหเหลือเฟือเกี่ยวติด ทหารว่าไงปักเข้าให้เอาแล้ว โอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับไล่มาแล้วครับตอนนี้ สองแต้มทันสองแต้มเกมนะครับ เอาทักทาย ป๋าพบชูเนี่ยนะครับ โปรโมเตอร์สนามสวนผักนะครับ ทักทายทั้งสี่สิบสามท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันของแอดมินบัวขาวนะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเจ้าเหลือเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด จอนโดฮายกแท็กซี่ปักเข้าให้โอ้โหเตะประคองไปก่อนนะครับ โอ้โห นานๆนะครับจะได้เห็นเจ้าจอนโดฮาตำนานหลังเท้าเข้ามาเตะแล้วก็ในสนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ ซึ่งเป็นเหลี่ยมที่เขาถนัดนะครับคือเหลี่ยมหลังเท้านะครับ สิบเอ็ดต่อเก้าเอาเสิร์ฟยาวๆไปโอ้โหเปิด เอายกเอาปักเขาให้โอ้โห เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับเอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดไปเข้าโอ้โห เป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว นะครับแต่ก็ปีศาจเจ้าเหลือเฟือมีเสียงนะครับตอนนี้ สิบต่อสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดเอาจอนยก เอาเจ้าเหลือเปิดแตกโอ้โห เสิร์ฟไปทั้งหลังคุณอ่ะ ป่าชาติอย่าบังนะครับตอนนี้ทักทายทั้งสามสิบเจ็ดท่านนะครับสามสิบแปดนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ เจ้าเหลือเปิด เอายกเข้ามา โอ้โหยังเตะกลับมาได้นะครับเจ้าทหาร โอ้โห สิบต่อสิบหนึ่งนะครับเอา เอาเปิดเอาเปิดไม่ออก เอาทหารเปิดแท็กซี่ ปักเข้าให้โอ้โหแต้มเท่าแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วไล่มาจากแปดต่อสิบเอ็ดนะครับไล่มาสามแต้ม
เดียวเหรอ อ๋อสิบสามเหรอ
แต่ก็เกมสิบสามนะครับ เอาเสิร์ฟมาหาแท็กซี่อีก อยู่ที่จอห์นโดฮานะครับเสิร์ฟดีโอกาสจะเป็นแต้มมีนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเปิด เปิดห่างด้วยนะครับเอา ออก โอ้เอาแล้วครับ เกมไม่เกมอยู่ที่เจ้าจอนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟดีโอกาสชนะปิดเกมมีในลูกแรกเลยนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ด ลูกเดียวเกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปแล้วเอาเปิด เอายกขึ้นมาเอายกไม่เข้า เอาเปิดโอ้ย สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับยังไม่เกมนะครับ เอาเสิร์ฟมาหาแท็กซี่แท็กซี่เปิด เจ้าจอนยกเข้าไป ปักเขาให้โอ้โห เอาชนะทักทายพี่วานนะครับชนะสี่คุณน้ำเที่ยงนะครับโอ้โห เกมไม่เกมนะครับเจ้าจอนโดฮานี่นะครับกำลังจะเสิร์ฟนี่นะครับ นี่นะครับจอนโดฮาตำนานหลังเท้าของ เอาเปิดเอายก ซันแบ็กบาร์โดนเกี่ยวเอา ปักเขาให้เกมโอ้โห จบเกมไปแล้วครับเจ้าจอนโดฮากับแท็กซี่พระรามสามเอาชนะไปได้สิบสามต่อสิบเอ็ดโอ้โหอย่างสุดมันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์จอนโดฮานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ไม่เอา
เอานี่
จะกลับเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาสู่วงการไหม
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถาม
เอาจบเกมไปแล้วนะครับ